สวัสดีครับ ผม Joe Mr.Trader ยินดีต้อนรับทุกคนสู่คลิปสอนเทรดทองสำหรับมือใหม่ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงคำศัพท์พื้นฐาน และคำศัพท์เชิงเทคนิคสำคัญ ที่ทุกคนต้องรู้เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ และการวางแผนการเทรดให้แม่นยำยิ่งขึ้น โดยเฉพาะมือใหม่ หากเข้าใจคำศัพท์เหล่านี้แล้ว จะช่วยให้คุณก้าวเข้าสู่ตลาดทองคำอย่างได้มั่นใจ และปลอดภัยมากขึ้นครับ คำศัพท์แรกนะครับ XAUUSD นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Spot Gold นะครับ คือสัญลักษณ์ของทองคำที่ใช้ในการเทรดในตลาด Forex หมายถึงราคาทองคำต่อดอลลาร์สหรัฐ การเคลื่อนไหวของราคาขึ้นอยู่หลายปัจจัย เช่น ข่าวเศรษฐกิจ นโยบายการเงิน และความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมในการเทรดทั่วโลก Lot size หมายถึงขนาดของสัญญาการซื้อขายทองคำในแต่ละออเดอร์ 1 ล็อตมาตรฐานเท่ากับ 100 ออนซ์ของทองคำ หากราคาทองคำเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงต่อ 1 ดอลลาร์ หมายความว่ากำไรหรือขาดทุนของเรานั้นจะเท่ากับ 100 ดอลลาร์ทันที ดังนั้นการเลือกระดับ lot size ให้เหมาะสมกับทุนและแผนการเทรดจึงสำคัญมากในการจัดการความเสี่ยง Spread คือส่วนต่างระหว่างราคาที่เราจะซื้อกับราคาที่เราจะขาย ยิ่ง spread ต่ำจะทำให้เราได้เปรียบในการเทรด เพราะสามารถลดต้นทุนในการเข้าเทรดแต่ละครั้งลงได้มาก การเลือกโบรกเกอร์ที่มี spread ต่ำจึงช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไรให้มากขึ้นนั่นเองครับ Swap ค่าธรรมเนียมดอกเบี้ยที่เกิดจากการเปิดออเดอร์ไว้ข้ามคืน การคิด swap จะขึ้นอยู่กับแต่ละโบรกเกอร์และทิศทางของออเดอร์ที่เราเปิด บางครั้งเราอาจจะได้รับดอกเบี้ย หรืออาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ดังนั้นการบริหารจัดการ swap ถือว่าจำเป็นสำหรับเทรดเดอร์ที่มีการเปิดออเดอร์ในระยะยาว Point หรือ pip เป็นหน่วยวัดการเคลื่อนไหวที่เล็กที่สุดของราคาทองคำในการเทรดทองคำราคาจะเปลี่ยนแปลงทีละนิดตัวอย่างเช่น ราคาทองคำเปลี่ยนจาก 3,000 เป็น 3,000.10 แสดงว่าราคาขึ้นไป 10 point หรือ 10 pip การเข้าใจ pip จะช่วยให้คุณคำนวณผลกำไรขาดทุนได้อย่างชัดเจน Buy และ Sell การ Buy คือการซื้อทองคำเมื่อเราคาดว่าราคาจะเพิ่มสูงขึ้น เพื่อทำกำไรจากส่วนต่างของราคาที่ขึ้น ส่วน Sell คือการขายทองคำเมื่อเราคิดว่าราคาจะปรับตัวลง เพื่อทำกำไรจากการเคลื่อนไหวของราคาลงนั่นเอง การเข้าใจหลักการนี้จะช่วยให้คุณสามารถวางแผนและเข้าเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพ Leverage คือการใช้เงินลงทุนน้อยในการซื้อขายในปริมาณมากขึ้น ตัวอย่างเช่น Leverage 1 ต่อ 100 แสดงว่ามีเงินเพียง 1 ดอลลาร์ก็สามารถเปิดออเดอร์ได้ถึง 100 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการทำกำไร แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นด้วย เทรดเดอร์ควรมีการบริหารความเสี่ยงที่ดี และมีวินัยในการใช้ Leverage เพื่อเป็นการป้องกันการขาดทุนที่มากเกินไป วันนี้ผมจะแนะนำโบรกเกอร์ของ Connext เพราะเป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้เอง และมีความน่าเชื่อถือสูง ระบบฝากถอนรวดเร็ว เหมาะสำหรับ ทุกคนที่จริงจังกับการเทรดและมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาดูแลอย่างใกล้ชิด ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ใครสนใจสมัครเรียนหรือเปิดบัญชีกับ Connext สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้าครับ